โดยปกติแล้วจะหมดประมาณกี่โมงครับ
แล้วทิ้งก็เที่ยงทิ้งก็บ่ายโมง ของทะเลวันสามสี่สิบโล เอาแค่นี้พอ
แล้วคุณแม่รุนเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับผมโทษฮะ
สามสี่ปีอย่ามรวยสักที
<laughs>
เป็นไงอ่ะรสชาติ
ถูกใจมากเลยครับผมไม่น่าคือเซอร์ไพรส์ทั้งอาหารทั้งรสชาติเลยนะ ผมสั่งไปสี่อย่างนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
ผมนึกว่าอย่างต่ำเนี่ยต้องมีพันสองแน่นอนนะ แต่นี้ไม่ถึงครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นหาดของ นาจอมเทียนนะครับ ที่พัทยานะครับ ผมอยู่ข้างหลังนั่นนะจะเป็นร้านของป้ารุณอาหารตามสั่งนะครับทุกคนเป็นอาหารตามสั่งที่ราคาเซอร์ไพรส์มากๆอาหารทะเลราคาสด แล้วก็ราคาเป็นที่ถูกมากๆเลยนะฮะถูกมากๆเลยฮะผมสั่งไปสี่อย่างนี้ไม่ถึงพันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ร้านป้ามีอะไรบ้างนะครับแล้วครับ
ถ่ายคนสวยไหมคะ
เราก็เลอะหน่อยนะ กับข้าวถูกมากเลยแต่ว่าอาหารเป็นไงอ่ะรสชาติ
ถูกใจมากเลยครับผมไม่น่าคือเซอร์ไพรส์ทั้งอาหารทั้งรสชาติเลยนะ ผมสั่งไปสี่อย่างนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
ผมนึกว่าอย่างต่ำเนี่ยต้องมีพันสองแน่นอนนะ แต่นี้ไม่ถึงครับทุกคน อย่างจานนี้เมนูนี้เท่าไหร่ครับปรุณ
จานละห้าสิบกับข้าวราดข้าวราดข้าว
ห้าสิบ ราดข้าวห้าสิบทุกคนโอ้โห เซอร์ไพรส์มากๆเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะ เป็นร้านหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนมามาชิมนะครับ ถ้าได้มาพัทยาลองลองเข้ามาเลยนะครับ ผมว่าจะติดใจนะติดใจเลย ผม การันตีเลยเพราะว่าอาหารที่นี่ วัตถุดิบสดหมดเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ
ขายวันต่อวัน
อ่า
ขายวันต่อวันน่ะ
ใส่วันต่อวันเลยนะฮะ
หมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะ
โดยปกติแล้วจะหมดประมาณกี่โมงครับ
แล้วทิ้งก็เที่ยงทิ้งก็บ่ายโมง ของทะเลวันสามสี่สิบโลเอาแค่นี้พอ
อ๋อ
ไม่ได้ขายหมดเย็นหรอกแล้วแต่อาหารหมด
แล้วคุณแม่รุนเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับผมโทษฮะ
สามสี่ปีอย่ามรวยสักที
<laughs> สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
อ๋อ ฝีมือไม่ธรรมดานะทุกคน
ฮะ
ฝีมือไม่ธรรมดา
ไม่ตอนนี้เออ ถ้าไม่ได้ หมีช่วยชีวิตนะเนี่ย
อะไรนะฮะ
หมีทะเลอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ช่วยชีวิต
ก็เป็นเพื่อนสาวกัน
อ๋อ
มาลงเลยของโหลโหลคนเทเบิลไม่ดาว
อ๋อ
มาแล้วมาเนี่ยมีหมีทะเลเนี่ยโอเค
วาง เอาหัวปลาใส่
นี่ฮะอันนี้ห้าสิบบาทนะทุกคน ชามเนี้ยดู
โอเคไหมครับ
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
ให้หนูเดินดิน
เนี่ยชามนี้ทุกคนเอ้ยจานเนี้ยห้าสิบบาทเลยนะ เป็นทะเลสดกุ้งสดหมดเลยนะครับเป็นของทะเลนะฮะ นะครับผมแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับที่ นาเกลือซอยแปดนะครับอยู่ซอยต้นหาดนะฮะ สุดยอดนะครับร้านนี้ ทุกคนฮะอันนี้จะเป็นเมนูต้มยำ
ต้มยำปลาอินทรี
ครับ ปลาอินทรี
จริงๆก็มีต้มยำปลาทู
ไม่มี อย่างจานผมอะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ เนี่ยวัตถุดิบก็ ใส่ตรงนี้เลยฮะเนี่ย
นะ
เดี๋ยวจะให้ดูเมนูต้มยำของป้ารุณนะฮะ
ต้มยำปลาอินทรี เราเลยอีวาเช็ดหรอก
ไม่น่าเชื่อราคาว่า คือมันเซอร์ไพรส์จริงๆนะ ผมสั่งไปสี่จานสี่เมนูนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดู ราคาแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะฮะเนี่ยดูต้มยำจานนี้นะฮะ
แน่เนาะ เราจะถูกหวยหรือเปล่าวันนี้
ต้มยำน้ำข้นน้ำใสเนี่ย
ไหล
โอเค
กะเพราเต็มหม้อเลยนะฮะ แม่รุนครับอันนี้อย่างจานหม้อนี้เท่าไหร่ฮะ
ขายสองร้อย
ขายสองร้อย
ปลาอินทรีมันขายสองร้อยหมดถ้าเป็นกับข้าวอะนะมีปลาฉลามผัดฉ่าขายร้อยห้าสิบ
อ๋อนะฮะ
เพราะว่าพวกนี้มันแพงไง ลงทุนเอ่อของทะเลวันละหมื่นกว่าบาท จ่ายไปเลยวันละหมื่นห้าเนี่ย
ของที่แม่ซื้อมาทุกวันเนี่ยฮะ
จ่ายวันละหมื่นห้า
อ๋อ
จ้างด้วยนะ ก็ของทะเลวันละหมื่นสาม
อืม
จ้างสามหมื่นสี่ห้าวันละจ่ายไปเลย
ทะเลนี้สดวันต่อวันนะฮะทุกคนสดวันต่อวัน
หมดแล้วก็ไม่มีแล้ว
โอเคนะคุณลูกเจอกันนะคะ รวยๆเฮงๆนะลูก
นี่นะสองร้อยนะฮะ
ต้มยำปลาอินทรี
นี่นะฮะ คือผมสั่งร้านอาหารป้ารุณตามสั่งมานะครับก็จะเป็นเมนูอะไรเนี่ยเป็น
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลาเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะอยู่นี้
ทอดราดน้ำปลา แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
ไม่หันทางนี้ลูก
ปลาหมึก ผงกะหรี่หมึกกุ้งผงกะหรี่ใช่ไหม
ปลาหมึก ทะเลผัดผงกะหรี่
ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับและตัวนี้
ไม่หันทางนี้ ทางนี้ทางนี้หันทางนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกกะเพราปลาหมึกนะครับสั่งมาเป็นกับนะครับ เพราะร้านนี้ติดริมทะเลบรรยากาศดีมากเลยทุกคนนะครับ
มาเถอะ นี่มาถ่ายนี่ก่อน แป๊บนึงก่อน มานั่งตรงนี้หนูมานั่งตรงนี้ใกล้ๆแม่นี่
ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา ทะเลผัดผงกะหรี่ ต้มยำทะเล
โอเคนะคะ
เอ่อ กะเพราปลาหมึก แล้วก็ข้าวสามจาน น้ำโค้กขวดหนึ่ง ทั้งหมดราคาเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท ราคาแบบ ราคาแบบว่า สบายกระเป๋ามาก แต่ว่าอิ่มจนจุก อิ่มจนจุกเลยปลาอินทรีชิ้นใหญ่มากอ่ะ ชิ้นใหญ่มาก
เพื่อนๆทุกคนครับร้านอาหารป้ารุณเนี่ยครับจะอยู่ต้นหาดนะครับคีย์คำว่า ป้ารุณอาหารตามสั่งก็จะเจอนะครับขายในราคาที่ถูกมากๆนะครับอย่างของทะเลสดอย่างเช่นกะเพราเมื่อกี้นะครับก็ขายแค่จานละห้าสิบบาทเองนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าที่พัทยา อา <laughs> หารตามสั่งใช้ของทะเลสดแบบนี้ยังยัง ขายราคาแค่ห้าสิบบาทนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วก็ลูกค้าเต็มร้านนะครับเพราะว่า แกขายถูกจริงๆนะครับขายถูกมากๆนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ผมได้มาชิมได้มาลองก็แนะนำเพื่อนๆต่อนะถ้าเกิดได้มาก็ลองมาที่ร้านป้ารุณอาหารตามสั่งนะครับอยู่ที่ต้นหาดนะครับ นาเกลือซอยแปดนะครับลองมาดูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ